สวัสดีครับ ตอนนี้ผม TKBKung ครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft กับ Minecraft mod เอาชีวิตรอดโลกแห่งหนู โอ้โห เกือบตายแล้วไง ถ้าตายต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดอีก หัวใจทุกคนเคย hardcore hardcore นั่นเองทุกคน เราจะโดนซอมบี้ทำลายประตูมาบุก อย่างแรกตัดไม้เหมือนเดิม คุ้นเคย ไปกันเลย ตึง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  ขอบคุณสำหรับต้นไม้ที่มีค่ะ เกือบแล้วไง เกือบไม่ได้ละ เฮ้ย แกะขาวอีกตัว ไม่ใช่มันโง่ตกลงไปตายแล้วนะ ก็ไม่มีนี่ อย่าบอกนะว่ามีแกะขาวแค่เนี้ย ช่างโชคดีจริง ตัดไม้คลายเครียด อันตรายนะ เจ้าหมีตัวนั้นน่ะ อันตรายจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราทุบกล่องของคราฟเพื่ออะไรเนี่ย เราต้องการคราฟ pickaxe ก่อนนะ 3 2 1 ยกหินซะละ เอาซะเหมือน สมัยดึกดำบรรพ์เลยนะ ที่อาจจะเป็นบ้านหลังแรกของเรา สร้างบ้านในเลวีนี่แหละ ใช้ได้เลย ข้าเจอแขกไม่ได้รับเชิญอยู่หนึ่งตัวก็คือตัวนั่น งั้นข้าจะระวังไอ้ตัวนั่น ไว้หน่อยก็แล้วกัน ตำตำตะระมตะระม pickaxe หิน ดาบหิน แล้วก็ โอ้ไม่พอ นี่ว่า ขวานหิน ทำการอัปเกรด แล้วเราก็จะขุดเหล็ก นี่คือช่วงต้นเกม ถ้าเรานอนไม่ได้เราก็ขุดเหมือง ได้แล้วเหล็กหลายๆบล็อก ฟาร์ม ของ ไว้ก่อนก็แล้วกัน ชื่อ อุ้ยเหล็ก มีเหล็กเหลืออยู่นี่หว่า นึกว่าแต่หมดไปแล้ว นึกว่าแต่หมดจากโลกไปแล้ว เหล็กประมาณนี้น่าจะช่วยเราได้ช่วงต้นเกมมันเนี่ยเหล็กเยอะเหมือนกัน ดี ไม่ใช่แค่ดีอย่างเดียวหรอกใช้ได้เหล็ก20ก้อน นี่แหละบ้านเรา บ้านชั่วคราวบ้านชั่วคราว และอย่างหนึ่ง ครับทอดก่อน ต้องไปขุดถ่านเพิ่มก่อนที่ฟ้าจะมืดแล้วเนี่ย โอ้ใกล้มืดแล้วต้องรีบหน่อยแล้ว ต้องรีบฟาร์มของในช่วงต้นเกม อืม อืม ปั๊บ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  ปั๊บ อืม อ่า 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 อ่าโคตรเยอะเลย เย่ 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 ตัวอะไรวะนั่นน่ะ ว่ายน้ำโคตรไวเลย <coughs> ไปเถอะ บ้านที่มีขนาด9คูณ9แบบ เราจะขุดลงไปแบบนี้เรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ของมา อ่ะ ประมาณนี้แหละ บ้านไว้พักพิง เป็นที่อยู่อาศัย ให้พวกเรา Yes sir แล้วก็อย่างที่เราต้องมีก็คือเตาเผาสัก2เตา ไป ลงเหมือง Hardcore หมอที่อันตราย ร้านพักอยู่ในบ้านก่อน แล้วเจอ monster อะไรค่อยหยิบปืนมาฆ่ามัน เอาดาบไปฟันมันตรงๆไม่ได้หรอก ถ้าเอาไปฟันตรงๆนี่เรียบได้ เล่นใหม่ทั้งหมด <coughs> 2อันหน่อยไม่ได้อะเนี่ย การ2อัน ทำไมได้แค่นี้ สภาพก็ยังไม่มืดดีกว่า แถมต้นก็มีเหล็กอยู่ด้วย ก็จะมืด แต่ถ้าอยู่ดีเป็นมืดลงมาจริงๆอะ นั่นแหละแย่ นี่แหละบ้านเราเดี๋ยวเราจะอัปเกรดบ้านเราให้มันมีที่ขุดใหญ่ ที่มันจะมีขุด มีที่เยอะกว่านี้ แต่ตอนนี้ยังมีน้อยอยู่ แล้วตอนนี้เราขอไปขุดหินก่อน เยอะพอดีอยู่ เดี๋ยวสร้างทางขึ้นไปด้วย ดูดีก็มืด เวลาที่ควรจะมืดก็ไม่มืด ไปทางนี้ทางนี้ดี เข้าไปทางนี้มีสิทธิ์ที่มันจะลงทะเล ลงทะเลก็ได้อยู่แหละ แป๊บหนึ่ง ขอเวลาปิดน้ำตรงนี้ก่อน รู้สึกละเกะละกะตามากๆเลย อุ้ย ตกลงมาแล้ว ดูโล่งขึ้นมานิดหน่อย เดี๋ยวเราค่อยมาจัดส่ง หรือไม่ก็ปล่อยเป็นแบบนั้นนั่นแหละ ฟาร์ม ถ่าน สักนิดหนึ่ง 17 อัน แล้วก็ ไป 7 อัน 7 อัน อันนี้10 อันนี้ก็10 กลับลงเหมืองต่อ ตึ๊บ ได้ยินเสียงเริ่มได้ยินเสียง monster แล้ว เราจะหลีกเลี่ยงในการหา monster ก่อนช่วงแรกๆ เพราะ monster มัน damage แรงมากเลย ได้ถ่านด้วย เอ้ย ได้เหล็ก เหล็ก เหล็ก ถ่านที่ไหนเนี่ย ว้าว เหล็กเยอะ เอาเหล็กมา ให้หมดซะ มีเหล็กแล้ว มีเพิ่มเข้ามาอีก15 อัน ลงต่อ ลงไปเลยเถอะ เพื่อเราเจอเหมืองที่ดีหน่อย ก็ได้ แร่เนี่ยต้องการ นี่แหละ คนคงรู้จัก ทุกคนคงรู้จักแร่พวกนี้ดี มันคือแร่ที่โคตรโกง ฉันต้องขุดไปให้หมด ให้สิ้น 3ก้อน เฮ้ย นี่มัน แร่แดง ถ้ามีแร่แดง2อันดีๆนะเนี่ย เกินหรือเปล่า พอดีเลย เอ้ย เกิน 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 แบบนี้ก็ดี อ้าว นี่มัน ทางน้ำไหลนี่นะ ทางโคตรดี เอาเหล็ก เอาเหล็กกะ เหล็กกะ โอ้โห ลาวา เก็บกัน เก็บเหล็ก ของดีๆทั้งนั้นนะเนี่ย เอ้ย แร่เงินเหรอ ใครสนแร่เงินก็เล่า ไปเถอะ แล้วกลับมา ไปคราฟของก่อน โอเคนะคนเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าใครมาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ บาย